สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ยมโลกสถานที่ พิจารณา บุญและบาป นรชนเหล่าใด เมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ ถูกเทวทูตตักเตือนแล้ว ยังประมาทอยู่ นรชนเหล่านั้น จะเข้าถึงหมู่สัตว์ อันเลวทราม ย่อมเศร้าโศก สิ้นกาลนาน พระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา แต่ละถ้อยคำ ที่เปล่งออกจากพระโอษฐ์ เป็นสิ่งที่มีค่าอเนกอนันต์ ทุกถ้อยคำที่พระองค์ ได้ทรงแนะนำสั่งสอน ชี้แนะหนทางสว่าง ให้แก่เรานั้น มีค่ากว่า รัตนะทั้งเจ็ด ที่พระเจ้าจักรพรรดิ หยิบยื่นให้ เพราะสมบัติจักรพรรดิ จะทำให้เราสมบูรณ์พร้อม เฉพาะในโลกนี้ ที่เป็นมนุษย์อยู่เท่านั้น แต่แสงแห่งธรรม อันเกิดจากรัตนะภายใน ที่ส่องสว่างในกลางใจ จะส่งผลให้เราสมบูรณ์ พร้อมทั้งมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ เราจะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง และปลอดภัย ทั้งในโลกนี้ และภายในสังสารวัฏ ชีวิตเราจะก้าวสู่ความเต็มเปี่ยม ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็เพราะมี พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ดังนั้น การปฏิบัติธรรม ด้วยการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จึงเป็นทางมาแห่งรัตนะภายนอกและภายใน เป็นทางแห่งความหลุดพ้นที่แท้จริง มีวาระพระบาลีที่ปรากฏในเทวทูตสูตรว่า นรชนเหล่าใด เมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ ถูกเทวทูตตักเตือนแล้ว ยังประมาทอยู่ นรชนเหล่านั้น จะเข้าถึงหมู่สัตว์ อันเลวทราม เศร้าโศก สิ้นกาลนาน ความเกิดแก่เจ็บตาย ที่เรามองเห็น กันอยู่เป็นประจำนี่แหละ พระองค์ตรัสเรียกเทวทูต ที่จะเตือนใจให้เราไม่ประมาทในชีวิตว่า ทันทีที่เราเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งที่บ่งบอกถึงความทุกข์ ที่เราสังเกตเห็นได้ ก็คือเสียงร้องไห้ ของเด็กทารกแรกเกิด เกิดมา พร้อมกับความแก่ แต่ค่อยๆแก่เปลี่ยนแปลงไปตามวัย ตั้งแต่วัยเด็กวัยหนุ่มสาว วัยกลางคน จนกระทั่งวัยชรา เมื่อ เข้าสู่ ความแก่ชรา สังขารก็ร่วงโรย ไม่เอื้ออำนวยต่อการสร้างบารมี ลุกนั่งก็ไม่สะดวก แล้วโรคภัยไข้เจ็บก็มาเบียดเบียน บางครั้ง ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ ด้วยความยากลำบากตลอดชีวิต ก็ค่อยๆหมดไปกับการรักษาสังขารร่างกาย นี้อยู่ร่ำต่อไป พอถึงคราวความเจ็บป่วยรุมเร้าหนักเข้า ก็ไม่มีใคร มาแบ่งเบาความทุกข์นี้ได้ โดยเฉพาะ เมื่อถึงคราวที่มัจจุราชมาเยือน ก่อนที่จะละโลก ไม่มีใครเลย ที่จะช่วยเราได้ เราต้องช่วยเหลือตัวเอง ความดีและบุญกุศล ที่เรา ได้ทำไว้นี่แหละ จะเป็นที่พึ่งแก่เราในยามนั้น ดังนั้นความทุกข์ต่างๆที่มีมาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย นักปราชญ์บัณฑิตท่านมองเห็นว่า เป็นเครื่องเตือนสติให้เราไม่ประมาท ในการสร้างความดี เมื่อเห็นทุกข์เห็นโทษในการเกิด แก่เจ็บตายเหล่านี้แล้ว ก็จะได้หาทางที่จะไม่ต้องเกิดกันอีกต่อไป พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ทางไปนิพพาน เป็นทางไปสู่ ความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เป็นทางแห่งความหลุดพ้น ที่เป็นเป้าหมายปลายทาง ของมนุษย์ทุกๆคน สมัยหนึ่ง พระบรมศาสดา ตรัสให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า พระองค์ได้ทอดพระเนตร เห็นสัตว์ที่เกิดตามภพภูมิต่างๆแล้ว ทรงทราบว่า หมู่สัตว์ได้เสวยกรรมดี เพราะประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริตและมโนสุจริต เป็นสัมมาทิฏฐิเชื่อกฎแห่งกรรม ว่าทำกรรมดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เมื่อละโลกไปแล้ว ก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ถึงพร้อม ด้วยสมบัติ ส่วนผู้ที่ทำกรรมชั่ว ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ละโลกก็เข้าถึงเปรตวิสัยก็มี ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี เข้าถึงอบายทุคติมินิบาตนรกก็มาก สำหรับผู้ที่ทำกรรมชั่วไว้ เวลาจะละโลกนี้ไปแล้ว จะถูกนายนิรยบาลนำตัวไปลงโทษ เริ่มตั้งแต่ พาไปพบพญายมราช ซึ่งเป็นใหญ่ในยมโลก ยมโลกมีไว้สำหรับ รองรับคนบาป ที่นึกถึงบุญไม่ออก จิตเศร้าหมองก่อนละโลก ถึงแม้นพญายมราช จะแนะนำให้นึกถึงบุญ หรือสุวรรณเลขา จะช่วยให้นึกถึงความดี ในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ หรือช่วยตักเตือนว่า เคยพิจารณาความไม่เที่ยง ของสังขารบ้างไหม ก็ยังนึกไม่ออก แต่เห็นภาพบาปกรรมที่ตนเองทำไว้ในอดีต ที่มาปรากฏอยู่ในบัญชีบาปของ สุวาเลขา จึงจำต้องไปรับกรรมเสวยทุกข์ ในยมโลกจนกว่ากรรมจะหมด เรื่องของยมโลกนรกนี้มีจริงๆ และ ก็มีบันทึก ไว้ในพระไตรปิฎก เป็นเหมือนผู้พิพากษา คอยทำหน้าที่ตัดสินสัตว์นรก ที่ทำกรรมชั่ว ไปเสวยกรรม เมื่อนายนิรยบาล นำสัตว์นรกไปหายมโลกไปหาพญายม พญายมก็จะถามว่า ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่หนึ่งปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ ถ้าหากผู้นั้นตอบว่าไม่เห็นเลย พญายมก็จะถามต่อไปว่า ท่านไม่ได้เห็นเด็กทารกที่เกิดมาบ้างหรือ ถ้าตอบว่าเคยเห็นพญายมราช ก็จะถามต่อว่า เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วเคยคิดบ้างไหมว่า แม้เราก็จะมีความเกิดเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ แต่เนื่องจากสัตว์นั้นไม่เคยคิดมาก่อน ก็ตอบว่า ไม่เคยคิดเลย พญายมราชจะถามต่อไปว่า แล้วเคยเห็นเทวทูตที่สองคือคนชรา หลังค่อม ถือไม้เท้าเดินงงกเงิน นั่นน่ะ ท่านเคยเห็นบ้างไหม สัตว์นรกสัตว์นั้นก็ตอบว่า เคยเห็นเจ้าค่ะ เมื่อเห็นแล้ว เคยได้สติ มีความคิด ที่จะทำความดีบ้างไหม สัตว์นรกก็บอกว่าไม่เคยคิดเลย เพราะกำลัง มัวเพลิดเพลินอยู่ พญายมราชจะให้โอกาส ด้วยการถามปัญหาต่อไป จุดประสงค์ของการถาม เพื่อให้ผู้นั้น ได้นึกถึงคุณงามความดีที่เคยทำไว้ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีๆนั่นเอง ท่านถามเทวทูตที่สามว่า แล้วเคยเห็นคนป่วยหนัก ที่เวลาเดินต้องมีคนคอยพยุงไหม สัตว์นรกก็ตอบว่าเคยเห็น เมื่อเห็นแล้ว เคยคิดไหมว่า ตัวเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปได้ ควรจะรีบทำความดีด้วยกายวาจาใจ สัตว์นรกก็ตอบว่า เรื่องนี้ไม่ได้ฉุกคิดเลย เพราะข้าพเจ้า มัวประมาทอยู่ ถ้าอย่างนั้น เคยเห็นเทวทูตที่สี่ คือ นักโทษที่ถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมือง จับตัวมาลงโทษ ให้ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานบ้างไหม เขาก็บอกว่าเคยเห็นเจ้าข้า พอเห็นแล้ว ได้สติคิดว่า แม้ถ้าเราทำความชั่วเช่นนี้ คงจะต้องถูกลงโทษ อย่ากันนั้นเลย เราพึงทำแต่ความดี จะได้ไม่ถูกลงโทษ เคยคิดอย่างนี้บ้างไหม สัตว์นรกก็ตอบว่าไม่เคยคิดเลย พญายมราชจะถามถึง เทวทูตที่ห้าว่า ท่านไม่ได้เห็นคนที่ตายไปแล้ว สองสามวันก็ขึ้นอืด เนื้อตัวเขียวช้ำ มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้ม ในหมู่มนุษย์บ้างหรือ สัตว์ก็ตอบว่าเคยเห็น เมื่อเห็นแล้ว เคยคิดบ้างไหมว่า แม้ตัวเราก็มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ควรที่เรา จะรีบทำความดี เก็บเกี่ยวบุญกุศล ก่อนที่จะหลับตาลาโลก ถ้าสัตว์ผู้นั้นคิดถึงคุณงามความดีของตัวเองได้ ก็จะได้ไปเสวยสุขในสุคติภูมิตามกำลังบุญ หากนึกถึงบุญ ยังนึกไม่ออกไม่ได้ พญายมราช ก็จะกล่าวว่าท่านไม่เคยทำความดีอะไรไว้เลย มัวแต่ประมาทอยู่ ทำความชั่วเป็นอาจิน พวกนายนิรยาบาลจะลงโทษท่าน บาปกรรมนี้มารดาบิดา ไม่ได้ทำให้ท่าน ท่านพี่ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ทำให้ท่าน ไม่มีใครในโลกทำให้ท่าน ท่านนั่นแหละเป็นคนทำเอง ฉะนั้น ท่านจะต้องเสวยวิบากกรรมด้วยตนเอง ครั้นพญายมราชไต่สวนจบ ก็จะนิ่งทีเดียว เพราะรู้ว่า ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ถามว่าในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ เคยทำบุญกุศล เอาไว้บ้างหรือไม่ ก็ตอบไม่ได้ เพราะนึกถึงบุญไม่ออก ที่นึกไม่ออก เพราะไม่เคยทำ หรือแม้เคยทำ ก็เป็นบุญเล็กน้อย เมื่อดวงบุญเล็กมาก ดวงบาปที่ตนเคยทำไว้ มาบดบัง บดบังอะไรล่ะ บดบังความเห็นจำคิด รู้ให้ลืม เลยจำไม่ได้ เมื่อจำไม่ได้ ก็ตอบไม่ถูก แต่ถ้านึกถึงบาปว่าทำอะไรไว้บ้าง จะเห็นเป็นภาพขึ้นมาเป็นฉากๆเขาเรียกว่า ฟ้องกันด้วยภาพ จะปรากฏภาพปรากฏ ภาพจะปรากฏให้เห็นต่อหน้าของสัตว์นรกตนนั้น จะไม่ยอมรับ ก็ไม่ได้ เพราะภาพมันฟ้อง จากนั้น พวกนายนิรยาบาล ก็จะนำสัตว์นรก นั้นไปรับกรรม เอาตะปูเหล็ก ที่ลุกเป็นไฟตอกที่มือเท้าทั้งสี่ และที่กลางอกสัตว์นรกนั้นต้องเสวยทุกขเวทนา ไปจนกว่ากรรมที่ทำไว้ จะสิ้นสุดลง บางตนก็ถูกจับขึงพืช แล้วถูกแขวนถาก ถูกมีดคมกริบ แล่เนื้อ ถือหลัง ถูกจับห้อยหัวแล้วถูกพร้า ที่ทั้งร้อน ทั้งคมถาก จากนั้นก็ถูกจับโยนเข้าไปนรกขุมต่างๆ มหานรกมีสี่มุมสี่ประตู มีกำแพงเหล็กห้อมล้อม ครอบเอาไว้ด้วยแผ่นเหล็ก พื้นของนรก เป็นเหล็กลุกเป็นไฟ ความร้อนแรงแผ่ไปตลอดหนึ่งร้อยโยชน์ มีมหานรก ในมหานรก มีแต่ไฟลุกท่วมอยู่ตลอดเวลา ถ้าเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆ เท่าบ้านหลังโตๆโยนเข้าไปในไฟนรก ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น หินก้อนนั้น ก็จะแหลกละเอียดทันที แต่ที่สัตว์นรกทนอยู่ได้ เพราะ ก็เพราะแรงกรรมที่ทำไว้ ทำให้ต้องทนทุกข์ทรมาน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่วนทุกข์ในนรก ขุมอื่นๆที่ยิ่งกว่านี้ยังมีอีกมากมาย นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยเท่านั้น ชีวิตในปรโลก เป็นสิ่งที่จำเป็น ต้องศึกษาให้แจ่มแจ้ง เราจำเป็นต้องรู้ไว้ ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้ชีวิตก็ไม่ปลอดภัย รู้แล้วจะดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่ถูกต้อง ให้ชีวิตนี้ เป็นไปเพื่อการสร้างบุญบารมีอย่างเดียว ถ้าอยากไปพบเห็นภพภูมิของเหล่าสัตว์ในอบายภูมิ ก็ให้อาศัยการฝึกสมาธิ เพราะเมื่อเข้าถึง ธรรมกายแล้ว ย่อมสามารถอาศัยธรรมกาย ไปตรวจดูได้ จะได้หายสงสัยในเรื่องกฎแห่งกรรม ดังนั้น เมื่อเรามีโอกาสสั่งสมบุญ ในภาวะที่มนุษย์ที่เป็นมนุษย์นี้แล้ว ก็ควรที่จะรีบขวนขวายสร้างความดี สั่งสมบุญบารมีให้เต็มที่ เราควรใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก่อนที่จะละจากโลกนี้ไป ให้ตั้งปณิธาน ไว้เลยว่า ต่อจากนี้ไป เราจะประพฤติกาย สุจริตวจีสุจริต และมโนสุจริต ให้เป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัยที่ดีๆติดแน่นอยู่ในใจ และหมั่นพิจารณาถึงเทวทูตทั้งห้า ที่มาเตือนสติเรา ไม่ให้ประมาท คือให้เกิดคือให้หาความเกิด ความแก่ความเจ็บ ความทุกข์จากการถูกทรมานและความตาย มาเป็นอุทาหรณ์สอนตัวเอง แล้วมุ่งสั่งสมบุญ แผ้วถากทางไปสู่นิพพาน ชีวิตเราจะได้ดำรงอยู่อย่างปลอดภัย และมีชัยชนะ เมื่อทุกคนทำอย่างนี้ได้ เราจะได้ไม่ต้องไปต่อปัญหาพญายมราชในเมืองนรก แต่ไปเสวยสุขอยู่ในสุคติภูมิกันเลย เพราะเราเป็นผู้มีบุญที่สั่งสมมาอย่างดีแล้ว ดังนั้นให้หมั่นสั่งสมบุญกันเป็นประจำ และหมั่นนั่งธรรมะ อย่าประมาทในการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ฝึกกันไปจนกว่าจะเข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงกันทุกๆคน ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ